เคโนะสวัสดีค่ะ มาพบกันในคลิปนี้นะคะ เรานำเสนอบ้านสไตล์บ้านสวนให้ชมนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวหนึ่งหลังค่ะ ปลูกต้นไม้ไว้อย่างร่มรื่นนะคะ เป็นพื้นที่สวนหลังบ้านนั่นเองนะคะ เนื้อที่ขนาด สาม งาน สามสิบห้า ตารางวาค่ะ มีบ้านพักหนึ่งหลัง มีต้นไม้ผลมากมายหลากหลายชนิดอยู่หลังบ้านนะคะ ตามรูปเลยค่ะทุกท่าน สวนแบบผสมผสานนะคะ พิกัดแปลงนี้อยู่เขาเพิ่มบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา ที่ดินโฉนดครุฑแดง ปรับราคาเหลือ หนึ่งล้านแปดแสนบาท ราคานี้รวมค่าโอนให้พร้อมแล้วนะคะ พร้อมบ้านเดี่ยวมือสองค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ เน้นตามสภาพเหมาะสำหรับการรีโนเวทก่อนค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริงหรือติดต่อสอบถามต้องการเจรจาต่อรองท่านคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ในวันนี้ JK โน นำเสนอเพียงข้อมูลเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนรายละเอียดต่างๆ เราใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ